วันนี้ก็จะมาทำเมนูซี่โครงทอดนะคะ ทุกคนกินกับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มหมักหมูกันเลยนะคะ จะใส่น้ำตาลค่ะ ผงปรุงรสค่ะ พริกไทย ซอสฝาเขียวค่ะ ซอสหอยค่ะ ซีอิ๊วดำ ผงกระเทียมค่ะ แล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะ ใส่สักสองช้อนค่ะ คลุกค่ะ คลุกส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวจะหมักทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมานึ่งข้าวเหนียวกันต่อนะคะ แก้วจะนึ่งใส่ตะแกรงแบบนี้นะคะ น้ำเดือดแล้วใส่เส้นขนมจีนลงไปลวกค่ะ เส้นขนมจีนก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปล้างน้ำเย็นแล้วก็พักไว้ค่ะ ลวกกะหล่ำค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ กะหล่ำและถั่วฝักยาวของเราก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปน็อกน้ำเย็นค่ะ พริกกระเทียมค่ะ ผงชูรสค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ค่ะ มะนาวค่ะ มะเขือเทศ น้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำปลาร้า ขนมจีนค่ะ ผักลวกค่ะ ยั่วค่ะ อาจ้ะ ชิมดูสิ แซ่บบ่ ใครเป็นคนอยากกิน ตำไม่ค่อยเผ็ดมาก เพราะว่าหนูบอกว่าไม่ต้องเอาเผ็ด ซี่โครงค่ะ